สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขหอสุโตแม่หมอคนโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีกันย์จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นี่คือพลังงานของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะช่วงเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่เกิดลัคนาราศีกันย์มาค่ะนะคะตอนนี้เวลานี้นะคะให้คุณโฟกัสเรื่องอะไรตลอดเดือนมกรานี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นั่นเองค่ะโอ้ my god ค่ะขอบคุณค่ะนะคะตอนนี้เวลานี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะจบลง The Tower หรือมันจบลงแล้วคุณอาจจะได้เดินออกจากงานหรือว่าคุณมีคนในภายในครอบครัวนะคะเกิดอุบัติเหตุหรือว่ายังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรอกค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะจบลงบางคนล้มละลายบางคนเกิดการหย่าร้างกันนั่นเองขออนุญาตต้องพูดแบบนี้และในร้ายมีดีในดีมีร้ายสิ่งที่คุณเคย ขาดแคลนมานับจากนี้คุณจะไม่มีความขาดแคลนเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมนี้ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตถ้าคุณเป็นคนที่มีทรัพย์มีสินอยู่แล้วทรัพย์สินเงินทองของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยบุญกุศลที่คุณเคยสร้างมาแล้วคอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอเขาเรียกว่าเศรษฐียังไงก็เป็นเศรษฐีแม้จะอยู่ในสถานะขาดแคลนหรือว่าไม่มีเงินก็ตามด้วยบุญกุศลนี้จะนำพาให้คุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะด้วยบุญกุศลที่คุณทำทำให้คุณเรื่องการเงินคุณไม่ขัดสนหรอกค่ะแม้จะขัดสนก็มีคนเข้ามา support คุณอยู่เสมอและตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณที่เกิดลัคนาราศีกันย์ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง นะคะวันที่ 31 มกราคมดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ3เหรียญเราบอกแล้วไงว่าคุณไม่มีความขาดแคลนหรอกค่ะอยู่ดีๆปัญหาเรื่องงานมันก็สะดุดหรือว่ามีการหย่าร้างเกิดขึ้นเมื่อมีการหย่าร้างเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามจะมีหุ้นส่วนตอนนี้เวลานี้ให้โฟกัสในเรื่องเงินจะมีคนเข้ามาเสนอมอบเงินให้คุณเป็นประมาณ7หลัก เงินนี้เป็นเงินจากหุ้นส่วน หรือคุณคิดจะเอาเงินทุนไปทำอะไร หรือคุณวางแผนนะคะ จะเอาเงินไปซื้อที่ดิน หรืออาคารบ้านช่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ให้คุณคิดทบทวนให้ดี แต่ถ้ามันเป็นรายได้เข้ามามีคนมาเสนองานหรือโปรเจกต์ให้คุณทำ คุณก็ลงมือทำรับออเดอร์นั้นได้เลยค่ะ เพราะผลประโยชน์กำลังจะเข้ามาหาคุณ ผลประโยชน์ทางด้านการเงินนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ หรือราศีกันย์ การเงินของคุณไม่สะดุดอีกต่อไป มีแต่การเงินจะเข้ามาทุกช่องทางด้วยบุญเก่าที่คุณสร้างมานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ วาสนาราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง คุณมีเอกลักษณ์ คุณมีความโดดเด่นในเรื่องหน้าตา เพราะสัญลักษณ์ของคุณเป็นนะคะ เป็นรูปคน เป็นนางฟ้า เป็นเทวดา นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ คุณมีจิตใจที่อ่อนโยนอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ธุรกิจการงานคุณจะได้รับการ support จากหัวหน้าของคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณทำอะไรหยิบอะไร เขาเรียกว่าหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจคุณวางไว้นะคะ คุณวางไว้จะได้รับผลประโยชน์ 70% แต่คุณอาจจะได้เต็ม 100% ก็ได้ ที่อาจจะโดนหักสัก 3% เสียภาษีนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ และนี่คือ King of Pentacles นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ทรัพย์สมบัติกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณประกอบธุรกิจอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่ คุณผู้หญิงนะ คุณได้เจอผู้ชายที่เหมาะสมและคู่ควรแล้วเขาไม่ได้เจ้าชู้เลยนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจดี หาเงินเก่ง เรื่องเจ้าชู้นี่ไม่มีเลยค่ะ มีแต่เรื่องหาเงิน หางานเข้าหาตัวเอง หางานคือบริหารจัดการงาน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะได้เจอผู้ชายที่มีความมั่นคงทางฐานะการเงิน ให้คุณเป็นแม่บ้านสบายๆ นั่นเองต่อค่ะ Oh my god Four of นะคะ Four of Cup บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณ ให้คุณใจเย็นๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้คุณมีสติ เมื่อคุณโฟกัสพอเห็น บางคนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์เมื่อมีเงินเข้ามา เมื่อเห็นไพ่ว่าอุ้ยมีดวงมีโชคแบบนั้นแบบนั้นนะคะ คุณก็เอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางทีมันก็ยังไม่ใช่จังหวะชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณรู้เข้าใจตัวเอง เหมือนฝนตก คุณต้องรอให้ฝนหยุด คุณถึงจะออกไปจากคาเฟ่ได้ นั่นเองนะคะ ทำจิตใจให้สบาย ให้มีแต่ความมั่นคง อะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันอ่อมมันยม ให้คุณปล่อยวาง เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะนำมาใส่ใจ คุณจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณมีความสุขเท่านั้นต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ การที่คุณนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นนักนะคะ ลงทุนอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเป็นกอบเป็นกำ ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้คุณเห็นไหมคะ แล้วที่สำคัญคุณมีบริวารที่ดี คุณมีภรรยาที่ดี คุณมีสามีที่ดี สามีคุณเป็นนักลงทุน เป็นนักเทรดหุ้น เป็นโบรกเกอร์ เป็นอะไรก็ตามแต่การลงทุนมีความเสี่ยง แต่การลงทุนมีความเสี่ยงของคุณนี้ มีแต่เสี่ยง มีแต่ได้ ได้ ได้ มีแต่รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้ อย่าลืมเวลาไปทำบุญถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธ คุณอย่าลืมไปถวายด้ายกับเข็มนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่รายได้เข้ามาทุกวันนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Pentacles แล้วก็ Knight of Cup คุณจะมีโอกาสงามๆเข้ามาหาคุณมีคนมายื่นข้อเสนอดีๆ ในเรื่องการงานหรือเรื่องความรักก็ตามแต่คิดหวังสิ่งใดช่วงเวลานี้ เย็นให้พอรอให้เป็นโอกาสงามๆเข้ามาหาคุณถ้าคุณปรารถนาความรัก คุณเคยหย่าร้างมาแล้ว คุณก็จะได้เจอรักแท้เป็นผู้ชายอายุ 25 หรือผู้หญิงอายุ 25 มาทำให้จิตใจคุณกระชุ่มกระชวย เลือดสูบฉีดนะคะ หน้าตาเปล่งปลั่งเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นี่คือ Knight of Cup คุณใช้จังหวะชีวิตแบบ slow life คุณคิดรอบคอบแล้ว เพราะที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคปัญหา อุปสรรคปัญหาทำให้คุณได้รู้จังหวะชีวิตของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Magician คุณปรารถนาสิ่งใด คุณปรารถนาเงิน คุณจะได้เงินแน่นอนค่ะ 1เหรียญมาปรากฏในชีวิตคุณ คุณปรารถนาความรัก คุณจะได้เจอความรัก คุณปรารถนาความสำเร็จไม่เกิน1วันนี้ หรือ1อาทิตย์ หรือตลอดนะคะ ตั้งแต่วันที่16 เป็นต้นไปจนถึงวันที่31 มกราคม การงานคุณมีความโดดเด่นสิ่งใดที่คุณปรารถนา เหมือนฟ้าประทานไม้คุณ คุณได้ตามที่คุณปรารถนาแบบ infinity แบบไม่มีที่สิ้นสุดตลอดเดือน มกราคมนี้นั่นเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันนะคะ ดวงการงานการเงินโคตรโดดเด่น การงานไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่การเงินนี้เงินเข้ามาทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นส่วน เรื่องค้าขายและความรักก็เข้ามาด้วยเช่นกันต่อค่ะ โอ้ my god การงานมาแล้ว ขอบคุณค่ะ มงลงที่คุณค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณจะได้รับความอิสระในเรื่องนะคะ การงานชัยชนะและความสุขของคุณเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นี่คือ6ไม้เท้า ตอนนี้เวลานี้คุณจะได้รับการชื่นชม การยอมรับจากหัวหน้างานของคุณหรือหน่วยงานของคุณ 6ไม้เท้านี้คือความสุขในชีวิต คุณเตรียมความพร้อมรับอิสระที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ นับจากนี้ชีวิตการงานการเงินของคุณสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกัน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือนะคะ คิงถือดาบ คุณเป็นผู้ชายที่มีความมั่นคง มีความหนักแน่น เป็นคนตรง เป็นคนที่ไม่ชอบคดโกงใคร กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชง สิ่งไหนที่คุณไม่รู้ คุณจะร่ำเรียนให้ชัดเจน คุณมีทักษะ คุณมีฝีมือนะคะ คุณเป็นนักเรียนไม่มีวันสิ้นสุดแม้คุณจะอายุ 40 ปีแล้วก็ตาม มีความมั่นคง มีความชัดเจนในชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา กว่าคุณจะได้รับชัยชนะ ได้รับคำชื่นชม จากหัวหน้างานหรือว่าจากเจ้าของธุรกิจ คุณก็สะสมนะคะ บารมีของคุณไม่ใช่อยู่ดีๆ คุณจะได้รับบารมีนี้นะคะ เป็นเพราะคุณได้สั่งสมบารมีแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บารมีนี้คุณมีทั้งบริวาร มีทั้งลูกน้อง คุณเป็นคนที่มีพระเดชทั้งพระคุณ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนตรงๆแบบนี้แหละค่ะ ธุรกิจการงานของคุณขอให้คุณได้ลงมือทำ ความสำเร็จจะเข้ามาในชีวิตคุณ และที่สำคัญ เอกสารทางด้านการเงิน คุณมีแผนจัดการทางด้านการเงินของคุณเรียบร้อยแล้ว นี่เงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณวางแผนจัดการเงินตั้งแต่คุณอายุ 18 อ่ะ คุณก็หาเงินได้แล้ว บางคนอายุ 14 ด้วยซ้ำนะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ในเดือนมกราคมนี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันเท่านั้นนั่นเองนะคะ สี่ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้คุณทำตัวชิวๆ ทำตัว alert อยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณได้รับความสุขอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณได้มีโชคมีลาภได้รางวัลที่1อยู่ตลอดเวลา และเมื่อไหร่ที่คุณผ่อนคลายมีความสุข เมื่อนั้นความสุขก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ อย่าไปเร่งรีบกับจังหวะชีวิตนะคะ ถ้าคุณเร่งรีบกับจังหวะชีวิตมันก็มีแต่เสียกับเสียสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันนั่นเองต่อค่ะ สามดาบ คุณมีความวิตกกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ อย่าวิตกกังวล ถ้าเมื่อไหร่คุณมีความวิตกกังวลเรื่องที่มันอยู่ในใจหรือเรื่องการเงินที่ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ แต่มันยังไม่ได้รับ คุณก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะได้รับสักที รอคอยมานานแล้วนะ นั่นแหละแสดงว่าคุณมีความอยาก ความอยากก็คือความขาดแคลน ความขาดแคลนจะไม่ชอบคำว่าอยาก เมื่อไหร่ก็ไม่ชอบ อยาก อยากได้จังเลย ไม่ได้ เมื่อไหร่ไม่ได้ ก็เมื่อไหร่ แล้วคำว่ารอ รออยู่นั่น คุณก็รอไป เพราะฉะนั้นให้บอกตัวเองว่าคุณเหมาะสมและคู่ควร อย่ามีวิตกกังวล อะไรก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่สู้ใจตัวของคุณเอง ชนะอะไรก็ไม่สู้ชนะใจตัวเอง อย่าให้จิตเป็นนาย อย่าให้กายเป็นบ่าว ถ้าคุณเคยอกหักเสียใจ มีคนทำให้คุณเสียใจมาแล้ว คุณไม่เปิดโอกาสให้ใครเลย นับจากนี้ถ้าคุณไม่เปิดใจแล้วคุณจะเรียนรู้นิสัยของคนอื่นได้อย่างไร แม้คุณจะเป็นคนที่ introvert ก็ตาม หรือ extrovert ก็ตาม ในเรื่องความรักนะคะ เราห้ามใครเข้ามาหาเราไม่ได้ เราก็เปิดใจ เมื่อใช่เราก็ say yes แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ say no แค่นั้นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะโฟกัสเรื่องการงาน การงานคุณจะได้เลื่อนขั้น คุณจะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนขึ้น2เท่า บางคน มีการโยกย้าย นี่คือความสำเร็จชัยชนะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขา เมื่อมีการขยับขยายสาขา ก็อย่าได้เป็นกังวล อะไรที่เข้ามาแล้ว ถ้ามันเข้ามาเร็วเหมือนเทศกาลเจนนี่ เห็นไหมคะ เขาปรับตัวเมื่อนะคะ เทศกาลของเขา drop ลง เขาก็ไม่ได้เสียใจ เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างมันมีขึ้น มันมีลง ขึ้นวันนี้สูงวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะต่ำลง พรุ่งนี้ต่ำ พรุ่งนี้คุณ วันนี้ต่ำ พรุ่งนี้คุณอาจจะอยู่สูงที่สุดก็ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณปลดล็อกตัวเอง คุณจะได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือนะคะ รางวัลแห่งชีวิตคุณบางคนอาจจะได้ไปท่องเที่ยว ปล่อยตัวให้ชิลค่ะ ในเดือนมกราคมนี้ The Fool ชีวิตของคุณก็เหมือนการ set zero กลับมามีความสุขอีกครั้ง เงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์ให้คุณโฟกัสสิ่งที่คุณมีความสุข อะไรที่มันมา toxic ให้พลังใจคุณลบ ให้คุณรู้สติตัวเอง เมื่อคุณรู้สติตัวเอง คุณจะไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในพลังงานลบๆแบบนั้นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นะคะ การเงินของคุณเราบอกแล้วนะคะ ชีวิตคุณก็เหมือนกระดานกระดก มีขึ้นก็ต้องมีลง เพราะฉะนั้นจงนะคะทำแผนการจัดการทางด้านการเงินซะนะคะ ถ้าคุณไม่วางแผนจัดการทางด้านการเงินแม้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณขนาดไหนนะคะ ถ้าคุณไม่วางแผนเงินนั้นก็จะมาลายหายสิ้นภายในวัน2วันก็ได้ เราบอกเลยว่าถ้าคุณมีโชคมีลาภนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ระมัดระวังในการวางแผนทางด้านจัดการการเงิน เงินนั้นก็จะไม่ได้เป็นเงินเก็บ ก็จะเป็นเงินที่เข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลาต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Star นะคะ ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีออร่า คุณจะสวยมากขึ้นแน่นอนล่ะค่ะ คุณเป็นคนสวย มีความเซ็กซี่อยู่ในตัวอยู่แล้วสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ The Star คุณอาจจะเปิดธุรกิจใหม่ มีคนมาชวนคุณให้เปิดธุรกิจใหม่ คุณก็คิดทบทวนให้ดี แต่การเปิดธุรกิจครั้งนี้ คุณเก่งอยู่แล้วค่ะนะคะ แต่คุณจะต้องการเก่งยังไม่เท่าความรอบคอบ แม้คุณจะเก่งขนาดไหนก็มีคนเก่งเหนือกว่าคุณ หรือว่าบางท่านอาจจะได้การเดินทางไกลๆจะนำพาให้คุณได้เจอรักแท้นั่นเองนะคะ รักใหม่ไม่ใช่รักเก่านะคะ เพราะคุณผ่านการหย่าร้างมาแล้วบางท่าน Oh my god ขอบคุณค่ะ Temperance เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งนี้ ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะได้เจอสาวงามนะคะ ที่มีอายุรุ่นราวคราวลูกของคุณนั่นเองนะคะ และถ้าคุณไม่ปรารถนา ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้ร่วมงานกับผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาคอย support คุณ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วไม่ได้มีเกิดการหย่าร้างนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเดินทางเข้าไปสู่จุดแห่งความสุข Temperance มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากพลังงานอ่อมพลังงานยม ให้เป็นพลังงานที่มีแต่ความสุข ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ Oh my god The Death มันจบแล้วค่ะ นะคะภายมันจบตั้งแต่วันที่ 13 แล้วนะคะ บางท่านนะคะ ชีวิตใหม่ Temperance คุณจะเปลี่ยนจากพลังงานที่ drop พลังงานอ่อมพลังงานยม เหมือนมีอะไรมาทำให้คุณอ่อมยม หน้าตาไม่สดใสไม่แผ่วพราว นับจากนี้หน้าตาคุณจะหล่อ หน้าตาคุณจะเหลา คุณจะเปลี่ยนตัวเอง จากที่เป็นคนเคร่งขรึม หน้าดุดุคุณก็จะกลายเป็นคนกรุ้มกริ่ม ยิ้มให้กับคนอื่น พูดจาครับผม คุณจะไม่มี คุณจะกลายเป็นคนที่เวอร์ชั่นใหม่ 2026 นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คือลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะ นี่คือการ set zero ครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ คุณจะได้เจอคู่ครองคู่ที่ใช่ และถ้าคุณเจอคู่ครองแล้ว แต่งงานกันแล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน มันถึงเวลาที่คุณจะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีของหมู่บ้าน กลายเป็นมหาเศรษฐีดวงการเงินของคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ช่วงเวลานี้ มีอ่อมมีทุกข์มันก็มีความสุขเงินทองจะเข้ามา The Death มันจบแล้วค่ะ อาจจะมีการพลัดพรากคนในบ้าน แต่การพลัดพรากครั้งนี้ทำให้คุณได้กลับมีทรัพย์มีสินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำกลายเป็นมหาเศรษฐี แน่นอนเราบอกแล้วไงว่าชีวิตทุกคนอ่ะมันมีขึ้นและมันก็มีลง จงใช้สติเมื่อเงินหลั่งไหลเข้ามา ดวงลัคนาราศีกันย์ ดวงการเงินคุณโคตรเปิดกว่าลัคนาราศีอื่น เมื่อคุณเปิดแบบนี้จงมีสติพลังงานลบๆ พลังงาน drop ที่เข้ามาในชีวิตคุณ อย่าให้ยายแหลมเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้ายายแหลมเข้ามาเราห้ามยายแหลมไม่ได้ ก็ให้มีสตินั่นเอง เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงมหาเศรษฐี ดวงราชาโชค ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มาสู่คุณแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god สาธุสาธุ The best and the best นะคะ นี่คือดวงลัคนาชาวราศีกันย์ นะคะ เทวีโชคและราชาโชค ถ้าคุณอายุ 25 ปี คุณก็มีเงิน หาเงินเก่ง ถ้าคุณอายุ 20 ปี คุณก็หาเงินได้ เงินของคุณ คุณเป็นคนที่รักเงินอยู่แล้ว เป็นมหาเศรษฐี โคตรรวย รวยรวยรวยในเดือนมกราคมนี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ นี่คือ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ราชินีที่มีกิจการเป็นของตัวเอง มีทรัพย์สมบัติ มีรูปทั้งรูปทรัพย์ รูปโฉม รูปงาม ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทองโฟกัสที่เรื่องการเงินอยู่แล้ว ถ้าใครไม่รวย คุณไม่เอาผู้ชายคนนั้นมาเป็นสามีแน่นอน คุณเป็นคุณแม่ที่ดี เป็นนักบริหารที่ดี เป็นหัวหน้างานที่ดี คุณมีทั้งพระเดชและพระคุณนะคะ และที่สำคัญคุณ support สามี เพราะบางคนนะคะที่เกิดลัคนาราศีกันย์อะเราบอกเลยว่าคุณแทบจะไม่ทำงานเลยค่ะ เพราะสามีจะเลี้ยงดูคุณอย่างแบบโอ้เป็นคุณนายนะคะ ให้อยู่บ้านเฉยๆ ดูแลลูกของคุณเท่านั้นเอง เงินนี่สามีโคตรเปย์คุณเลย แล้วคุณเป็นดวงราชาโชคและเทวีโชคเกิดมาด้วยกันนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่สามีให้มา สามีโอนเข้าบัญชีคุณเลย เหมือนคุณทำเสน่ห์ยาแฝดใส่สามีคุณนั่นเอง แต่ตอนนี้เวลานี้นะคะ นี่คือเราเปรียบเปยคุณไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ Page of Cups ชีวิตคุณจะกลับพลิกร้ายกลายเป็นดี เหมือนมันแบบเหมือนเจนนี่เทศกาลเจนนี่อยู่ดีๆนะคะ มันมีเรื่องที่มันทำให้เขาเสียใจหนักๆอยู่ดีๆ ไม่ถึงข้ามวันชีวิตของเขาก็กลายเป็นเศรษฐีพันล้านชีวิตคุณก็เป็นแบบนั้น เพราะดวงชะตาของคุณอุปสรรคปัญหามันได้จบลงแล้ว เพราะมันขึ้น The Death แล้วมันขึ้นราชาถือเหรียญนะคะ การงานของคุณก็มีความโดดเด่น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้เวลานี้ ขอให้คุณอย่าได้วิตกกังวล ให้รู้สติ ให้รู้ทันเกมของสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ และคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องการงานและการเงินแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชาโชค นี่คือเทวีโชค แล้วนี่คือ10เหรียญ ความสำเร็จความรุ่งเรือง คุณเป็นมหาเศรษฐีนี่แหละค่ะ ผลที่คุณเป็นมหาเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีแล้วช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ด้วยบุญบารมีของคุณที่สะสมกันมา ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ที่จะมาเป็นมหาเศรษฐีในเดือนมกราคมนี้ ช่วงเวลานี้คุณคิดสิ่งไหนให้คุณโฟกัสในเรื่องที่มีความสุขเท่านั้น ดึงดูดเงินเข้ามาเยอะๆ ธุรกิจการงานนะคะศัตรูที่เข้ามาหาคุณไม่ทำลายคุณได้ไม่สามารถทำลายคุณได้หรอกค่ะ เพราะบุญบารมีของคุณสูงมากในเดือนมกราคม แต่ถ้าคุณอยากจะเปิดธุรกิจหรือเดินทางไปไหนก็ตามแต่มีแต่เงินเข้ามาในธุรกิจในการงานของคุณเป็นดวง The Best and the Best สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะ โอ้โห ดีมาก ดีสุดๆ แล้วกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ